ในส่วนของ Reader นะคะ อันนี้จะเป็น Reader ของ Alfred รุ่น AFX หนึ่งร้อย ค่ะ ส่วน ภายในกล่องนะคะก็จะประกอบไปด้วย อันนี้เป็นคู่มือการติดตั้งค่ะ อันนี้เป็นคู่มือการใช้เครื่องค่ะ อันนี้เป็นเครื่อง Reader นะคะ สำหรับอันนี้คือเป็น driver สำหรับลงโปรแกรมในคอมค่ะ อันนี้เป็นสายชาร์จแบตเครื่อง Reader นะคะ ซึ่งจะต่อกับ
ตัว R ตัวตัว
ช่องข้างๆ Reader ค่ะ นี่
หงายหน้าหงายหน้าให้ดูด้วยว่าเครื่องนี่นี่เออเครื่องติด อ่า
ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นสายเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นสาย ยู เอส บี เสียบตรงนี้ สำหรับปลั๊กนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแปลงที่ใช้กับประเทศต่างๆได้ค่ะ วิธีการใส่ก็ เราเสียบเข้าไปแล้วก็กดให้มีเสียงแก๊กค่ะ วิธีการถอดก็กดตรงนี้ แล้วก็ ดึงออกมา
อืม
สำหรับอันนี้นะคะเป็น ยู เอส บี Bluetooth ค่ะ สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีบลูทูธในตัว เราก็จะใช้ตัวนี้สำหรับเสียบต่อ แล้วก็เชื่อมต่อเครื่อง Reader กับคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ
แทบจะตรงนี้แทบจะตรงนี้ปะ
สำหรับเครื่อง Reader นะคะ จะมีปุ่มอยู่สองปุ่มค่ะ เมื่อเรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่ง เครื่องก็จะติดค่ะ ส่วนการใช้งานของสองปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้คือปุ่ม Read ค่ะ เมื่อเรากดปุ่มไป เราไปสแกนที่ Microchip หมายเลข Microchip จะแสดงผลที่หน้าจอค่ะ สำหรับปุ่มเมนูนะคะ จะมีเมนูดังนี้ค่ะ เมนู Memory Bluetooth Setting Reader Info แล้วก็ Back ค่ะ เมนู Memory นะคะ จะบอก Status Status คือจำนวน Reader ที่เราอ่านไปค่ะ ว่ามีกี่หมายเลข เมนู Send All ไอ ดี นะคะ จะเป็นการส่งข้อมูล ไอ ดี ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เมนู Clear Memory นะคะ ใช้สำหรับ Clear Memory ภายในเครื่องค่ะ แล้วก็เมนู Back นะคะสำหรับกลับหน้าเมนูค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนู Bluetooth เมนูเมนู Bluetooth On กับ Off ก็คือเอาไว้ปิดเปิด Bluetooth ค่ะ Search Device Search Device เอาไว้ค้นหาอุปกรณ์ที่จะเชื่อมต่อกับคอมค่ะสำหรับเมนู Setting นะคะ ก็คือเอาไว้ตั้งค่าต่างๆของเครื่องค่ะ Vibrator คือการสั่นของเครื่อง Buzzer คือเสียงเครื่องค่ะ Keypad เอาไว้สลับเมนูซ้ายขวาค่ะ Language เอาไว้ตั้งค่าภาษาของเครื่องค่ะ Date Time เอาไว้ตั้งค่าวันที่และเวลาของเครื่องค่ะ ต่อไปนะคะเป็น Reader Info ค่ะ Reader Info จะบอกค่าต่างๆของเครื่องค่ะ เอส เอ็น คือ Serial Number เอส ดับเบิลยู คือ Software เอช ดับเบิลยู คือ Hardware พี อาร์ คือ Protocol Version หน้าจอแสดงผลนะคะ จะมีการแสดงผลแบตเตอรี่บลูทูธ การสั่นของเครื่อง เสียง แล้วก็เวลาค่ะสำหรับการเชื่อมต่อระหว่าง Reader กับคอมพิวเตอร์นะคะ จะมีอยู่สองวิธีคือ การใช้สาย ยู เอส บี และการใช้บลูทูธค่ะ การใช้สาย ยู เอส บี นะคะ เราก็ต่อสาย ยู เอส บี กับเครื่อง Reader ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ ถ้าตรงนี้ไม่มีการเชื่อมต่อนะคะ คือเป็นลักษณะไฟสีแดงอย่างนี้ เราต้องไปตรงที่ Connection ค่ะ แล้วก็ ยู เอส บี Link แล้วก็กด เมื่อเชื่อมต่อแล้ว ลักษณะไฟจะเป็นสีเขียวอย่างนี้ค่ะ การใช้งานนะคะ คือเรากดปุ่ม Read ก็สแกน หมายเลขของไมโครชิปจะขึ้นทั้งหน้าจอแสดงผล และ หมายเลขของไมโครชิปจะขึ้นทางหน้าจอแสดงผลที่เครื่อง Reader และขึ้นในโปรแกรม ถ้าเราต้องการดูข้อมูลทั้งหมดของเครื่อง Reader นะคะ ให้กดคำว่า Read Memory อันนี้จะเป็นการแสดงข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในเครื่อง Reader ค่ะ จะมี จะมีคันที่คือบอกว่า Microchip นี้มาจากประเทศไหน ไอ ดี number ก็จะเป็น ไอ ดี ของ Microchip Date คือวันที่เราอ่าน Microchip แล้วก็ Time คือเวลาที่เราอ่าน Microchip ค่ะ
ครับ
สำหรับการเชื่อมต่อวิธีที่สองนะคะ คือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ในกรณีที่คอมพิวเตอร์ของท่านไม่มีบลูทูธสามารถใช้ ยู เอส บี Bluetooth เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ วิธีการเชื่อมต่อนะคะ ก็คือเอาตัว ยู เอส บี Bluetooth นี้ไปเสียบที่ช่อง ยู เอส บี ค่ะ ยู เอส บี Bluetooth จะขึ้นไฟสีฟ้านี้แปลว่าพร้อมใช้งานบลูทูธค่ะ จะขึ้นสัญลักษณ์บลูทูธที่หน้าจอของคอมพิวเตอร์ค่ะ ถ้าคอมพิวเตอร์ของท่านมีบลูทูธอยู่แล้ว ท่านสามารถใช้บลูทูธในคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ โดยกดที่โปรแกรมบลูทูธค่ะ ในขณะที่กดที่โปรแกรมบลูทูธต้องเปิดเครื่อง Reader ด้วยค่ะ และให้โปรแกรมบลูทูธสแกนหาบลูทูธค่ะ อันนี้คือกำลังสแกนหาบลูทูธของเครื่องอยู่ค่ะ เมื่อสแกนเจอแล้วจะขึ้นเป็น Alphex AFX หนึ่งร้อย ค่ะกด อันนี้จะบอกว่าเราจะเชื่อมต่อกับคอมไหนค่ะ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เปิดโปรแกรม Alphex ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ไปที่ Connection Bluetooth Link แล้วก็หมายเลขคอมที่แสดงก่อนหน้านี้ค่ะ เมื่อเชื่อมต่อแล้วสัญลักษณ์บลูทูธจะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์นี้ค่ะ ส่วนการใช้งาน ส่วนการใช้งานก็ใช้งานเหมือนการเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี ค่ะ